ฮอดแล้ว
นะ มาทางนี้
เบิ่งเพิ่นเบิ่งเพิ่นดันยาง
โอ้ย
อันนะเขาถามในเฮือนแม่แต้อยู่ไส เอาแม่แต้บ่ โซเฟอร์เฮาเด้อทุกคน ส่วนเฮา เหมือนเดิม นี่เนาะขี่เรือหล่อดอนทุกคน เมื่อกี้เฮาตอนนี้เฮาอยู่หัวอันนาดอนนะเฮากำลังสิไปหางดอนเนาะมันจะมีดอนกอย สวนหัวแล้วก็ดอนกอยสวนหางเนาะ แถวนี้รู้สึกว่าน้ำมันสิเป็นขื่นใหญ่4,000ดอนทุกคน4,000ดอนนี่เลย นี่ก็ดอนเนาะ มันจะเป็นดอนมาลอกก็แก๊กอันนั้นไปเป็นแนวนี้เนาะเป็นเกาะเป็นดอนคือเพิ่นว่า แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นนับเป็นดอนบ่น้อยๆตัวนี้ อันนั้นใหญ่อยู่อันนี้ก็ใหญ่หน่อยนึงเนาะอันนี้ก็สิเป็น ดอนใหญ่ แล้วก็สิเป็นเกาะเป็นอันนั้นแก่งไปเนาะ ตะเวน ยังบ่สูงปานใดเลยทุกคน เด็กหน่อยทุกคน เด็กหน่อยลินกล้องขี้ทรายอยู่หั่น4,000ดอน ฮอดแล้วบ่
เมื่อคืนเบิ่งหน้าทาง
ฮอดแล้วเนาะ อันนี้ห่างว่ะ โอ้ ใกล้อยู่เนาะ เสียเขียดทรายกับตัน หอดห่างเลยว้าย นี่เนาะขึ้นได้บัดนี้
ขึ้นไปนี่เลยนี่เฮือนหลังนี่เลย
เฮือนหลังนี้บ่ เฮือนหลังนี้เนาะทุกคน นี่ก็ฮอดแล้ว
นะ มาทางนี้ โอ้ยบนซื้อผ้าปิดปาก
ป้า
ซิวลาย
หล่มไปเทเรียบร้อยแล้วทุกคน
แดด
ตลาดขี้ดินทราย
ว่าแต่นี่นะจ๊ะ
คืนทางนี้ก็บ่บอก เพิ่นบอกว่าคืนทางนั้น <laughs> โอ้ตักขี้ทรายไปเฮ็ดหยัง
กอเหือดแม่นบ่
โอ้เอาขี้ทรายอันนี้นี่หว่าไปก่อนนะ
อ้าวก็ใส่นี่แหละที่เฮาใส่กอเหือด
เออว่ะ สั่นเพิ่นก็บ่ต้องอันนั้นเนาะเพิ่นตักแล้วไปก่อเลย
ก็คือเอ่ยถามแหน่ ในบ้านนี่มีรถใหญ่บ่ บ่มีจักลังเลยแม่นบ่บ่มีไผซื้อมีแต่เฮือนบ่ ก็คือบ่ได้ใช้รถเลย
มีแต่รถจักร
รถจักรก็ต้องใช้เฮือแม่นบ่ ปะ
ขอบใจ <laughs> เบิ่งเบิ่งเพิ่นเบิ่งเพิ่นดันยาง
โอ้ย ปูคันได้เบิ่งคลิปนี่ก็ซื้อยาลดหุ่นมาด่วน
บ่เพิ่นมาขึ้นมาแล้วแม่นเลยแม่นบ่
ส่งแม่นี่ได้
สบายดี
เรื่องไม่ใช่
อันน่ะเขาถามแหน่เฮือนแม่แต้อยู่ไส อ๋อแม่แต้บ่ โอ้
จะคนบ้านกับนี้บ่
โอ้
จะเกิดอยู่นี่บ่
บ้านเกิดอยู่ดอนแหดนี่
โอ้ดอนแหดคิดว่าเกิดอยู่ดอนกุนำขุนบ่แม่นเนาะ อ๋อมีคนชื่อแต้อีกบ่ เฮามาหาคนชื่อแต้ที่ย้ายมาแต่กุนำขุน
บ่จัก
ที่เพิ่นมาเอาผัวทางนี้บ่มีบ่
นี่แต่ข่อยได้ซื้อคนดอนแหดนี่มาบ่อย่างนี้ซื้อ
แม่เราเสียแหละคนซื้อแต่
ดอนแหด
บ่จักดอก
เออ
พ่อแม่เขาก็ย่างเบิดนี่เด้ก็นี่เด้เล่นเรือว่านี่
อ๋อ โอ้
ดอนแหด
บ่ฮู้จักคนชื่อแต้อีกได้บ่อยู่เพิ่นเป็นคนบ้านกุนำขุนหั้นนะแล้วก็เพิ่นย้ายมา
บ่ฮู้ดอกคนบ้านน้ำคุณ
แม่นแล้วเพิ่นย้ายมาเอาผัวอยู่พี่ว่าซั่น
บ่จัก
ฮู้จักมีแต่อีกจักคนมีคนเดียวเอ้ยนี่
ข่อยมีแต่ข่อยดีแล้วอยู่นี่ ของแม่พ่อแม่ข่อยเด้คนดอนแหดนี่ก็ย่างเบิดหักจักสิได้มันสิบ่มีหลายชื่ออยู่บ่ชื่อแต่มันมีหลายหมู่บ้าน
โอ้
เจ้าว่าเราเปลี่ยนชื่อบ่จักเนาะ
เนาะ บ่จักคือกัน
นางอย่าว่าชื่อแต่น้อยแต่แล้วไปเปลี่ยนชื่อบ่จัก
จังวะ
พ่อแม่อยู่ไส
พ่อแม่หันอยู่บ้านกุนำขุน
ตาย
ตายแล้ว
มาแบบว่ามาข่าวหาเพื่อน
แม่น
บ่ฮู้
บ่ฮู้เนาะ ติดต่อมาได้
บ่ YouTube ก็ Facebook ก็ได้แล้วแท็กหมู่กูค่ะแท็กกูแท็กหมู่กูอิหยังจังซี้นะเพราะว่าหมู่กูคนทางสายลายเด้
กี้สีน้ำมันสีแดงเหมือนบ่ อันนี้สีนี่ เบิ่งดูเบิ่งสีน้ำมันดูเมื่อกี้เพิ่นใส่จักขนาดใส่สีแดงเนี่ยอันนี้ใส่สีเขียวก็ได้ ดีเนาะ
แสดงว่านางเขตนี่ขายน้ำมันดีบ่ เพราะว่าเหือหลาย
ไง ธุรกิจมาเปิดธุรกิจอยู่นี่ไหม
เออ
เอาบ่บักล่ะ อ่ะ อ่ะซองไอ้หน่อยนึงกันได้
บ่เอาดอก
บ่เอาบ่ล่ะ
บ่
ใจเลย
เฮ้ย เด้อ
บอสิออกเมื่อ อย่างคำ
หัวโค้งเลยเนาะ
บออยู่
เออมันอยู่หัวโค้งอยู่ โค้งแห่น่ะอยู่เขาจักกันได้อยู่
แมนแมน
มึงให้ติ๊กลง เด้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 
แต่ลงเลยที เขาต้องจ้างแลตั้งเลยเหรอ
เออ แลกก่อน
โอ้ยเสื่อมเด็ก แม่ มันเปิดบนโลกเพื่อ ต้องแค่ละ
เมื่อมึงอยู่แค่แต่ว่าเมื่อหนากูเลยกูเมื่อไหร่
กองทัพ ต้องเดินโดยท้องทุกคน จะมีอายุประมาณ50ปลายนะ60แล้ว
บ้านนั้นนะคะได้สาผู้ว่าซื้อแต่บ้านนี้ยัง คือออก
บาดยัง
บ้านผู้น้อยๆแต่ว่ามาเอาอยู่บ้านนั้นนะคะ บ้านนี้ยัง
บ้านแมน
หาให้ว่ายัง บ้านยัง
สวยเนี่ย
หัวย่างค่ะ
ไปย่าง
ผู้มาน้ำแม่นี่บ่
บ่นี่มีดอนกอยคือกันแต่ว่าผู้ว่านั่นแหละ
เอาบ้านผู้หัวย่างเลยค่ะ
เราผูก ไปกิน
มีแต่เอาเบอร์ให้อายเราเพราะเรานำพอแล้วให้เราโทรหา
อืม ก็กินทุกคน เมื่อ ก็
อยาก แม่
ตอนนี้ทุกคนตอนนี้ก็กลับมาหอดทาเพื่อหมกเก่าทุกคน สรุปก็คือ
แม่แต่นี่ของเรา
เวียกเฮา บ่สำเร็จเนาะทุกคน ตอนนี้ก็ต้องกลับไปตั้งหลักอยู่ปากเซแล้วก็ว่าจั่งใดต่อ
แล้วก็ให้คนนำหา
แม่น
บ่ประสบความสำเร็จเอาซุปเปอร์
บ่ประสบผลสำเร็จซุเปอร์ว่าบ่ประสบผลสำเร็จก็แสดงว่าบ่ได้จ่ายค่าเรือแม่นบ่
บัวเนี่ย
บ่แล้ว
อันนั้น เอาอันซุปเปอร์พาไปมาถึงหม้องนี้หาบ่เห็นเนาะ
อ้าว
พอกูจักเบิด
รู้จักเบิด
ว่าบ่แม่น
บ่มีแม่นบ่
ข้าวกระสอบไปถามเขาว่า
พอดีเข้ามาแล้ว
คนเดียวเนี่ย
ไปบ่เมื่อบ่
มันคนที่อยู่สหรัฐนี่
เพิ่นงง เพิ่นงงก็สิถามว่าก็เกรงใจอะดิ
คนที่อยู่สหรัฐนี่เราอายุเท่าไหร่
ฮะ
ใจเติมอีกใจเติม
50 แล้ว
อ๋อ
เท่าครับ
ฮะ
ใจเติมเท่าครับ
โอ้ย
เอาให้50เอาบ่
ไปจังซี่ทุกเทื่อเนาะ
อันน่ะเอาเบอร์ให้หน่อยเด้อมื้อหน้าเดี๋ยวอันให้ไปตามหาให้แหน่ถ้าเห็นแล้วโทรหาเรา
ก็บอกรายละเอียด
เออเดี๋ยวสิบอกรายละเอียดไปบอกอยู่เทิงพู้นตั่วลอยแข้ง
น้ำนี่ขึ้นซอย
ขอ20,000 ให้ติปอีก 30
เอา 20,000 เออ
น้ำนี่ขึ้นซอยนี่
ฮะ
โอ้ยมีแต่ผู้หญิงสิหากัน
เบาๆ
ก็ห้ามได้เลย
หมอคุณบ่ยาวได้
แล้วแพ้อีก
เนี่ยคนละโซนนี่แหละอยู่ฝั่งนั้น แต่เนาะ
แต่ก็เราก็ซื้อแต่
เล่านะแม่เล่าหันซื้อทอง พอหันซื้อก้า
ไปกระท่องนี่เด้แต่ว่าแม่ยาเราถือท่อ
คุณยาคือตอแม่ยาแต่ว่าใต้เลยได้ผู้ซื้อทองค่ะเป็นเท้าทอง
แม่ยาละแม่ยาเราถือท่อ
คนนี้เราเว้าแล้วเด้ว่าเอื้อยอันนี้กับแม่เรายัง
เพิ่นเสียแล้ว
ทั้งแม่ทั้ง
เออ
ตัวแต่ตัวนี้มันแม่ยังมีชีวิต
พ่อ
แม่นคนอันเล่านะอันคนที่ไปอเมริกาคือไอ้บุญคง ไอ้บุญคงนี่มีพี่น้องสี่คนสามสี่นี่เนาะมีผู้ซื้อนุ
50ก็บ่เฒ่าเด้อ
ผู้ซื้อแกน แล้วก็ ผู้ซื้อแต่นี่
พวกมัน
ผู้ซื้ออีกอันหนึ่งซื้อแตง
ซื้อบุญคงบ่ไปต่างประเทศ
แม่นไปแต่ยังหน่อยๆนี่แหละแต่กี้แม่เพิ่นเอาเพิ่นไปที่วัดนะ แล้ววันนี้ค่ะนะ นี่อัน
แล้ววัดมองที่แม่แล้วไปทิมมาอยู่ไส
โอ้ยซักอยู่ไส เป็นไง
สาวลาว บัววันพวงมาใส่
ทำบ่ได้เออ
ได้แต่มันบ่ฮับ มันคือบ่มีให้แจ้งเตือน
ปะอะ Let's go ขอบใจได้เด้อ
มีบ่
ไปเจอรถ
พอแล้วนี่นะ
โอ้เบิ่งเลย
นี่ทุกคน สรุปก็คือยังบ่ทันได้พบเนาะแต่ว่าเฮาก็
คำซื่อๆเนาะทุกคน
สิกลับ ไปปากเซก่อนแล้วก็คอยคิดว่าต้องเฮ็ดจังไดต่อไปแล้วก็ สิพัวพันกับ คนขับเรือไว้เนาะเผื่อว่ามื้อหน้ามื้อในเพิ่นอาจจะแบบ ได้ข้อมูลเพิ่มเติมเนาะทุกคนก็
บ่เห็นมันบ่เมื่อนะคะทุกคน
แม่น คลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไปเท่านี้เนาะก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณหลายๆเด้อทุกคนที่คอยติดตามผลงานมาและก็คอยลุ้นคอยเชียร์มานำกันตลอด <laughs> ต้องติดตามเบิ่งตอนต่อไปอีกเนาะว่าเฮาสิได้ความคืบหน้าจังไดก็ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์สวยช่อง Thip Channel เด้อพี่น้องค่ะเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย โอ้เดี๋ยวถอยหลังถอยหลัง ถอยหลัง ยำออกยำออกยำออก ใจเหรอ ยำมาอีกหน่อยหนึ่ง ชิดซ้ายมาเออขึ้นงมกลับงมกลับเกี่ยวกลับเออ
เหนื่อย
มันบวิด
เอื้อยเจ้าอยู่ลงแคมแล้วก็แล้ว
มันสูงมันสูง
เอาขึ้นหมดอันนี้น่าสินแหละไปก่อน
โอ้ยอย่าไปบีบมัน มันสูง
อ้าวรถจักรกะเลงมา
โอ้ยตอนนั้นก็ลงไปได้
หายเอาตัวเอง
ຂອບໃຈ ຫຼາຍ
เมื่อยเพิ่นว่า
ຂອບໃຈ
จะเนียวใครทำไม
We are going back to my friend house and we talk with somebody there, ask him to check more information around there. Maybe if we get more information and we back there again.
น้ำข่อย
เขาสิหายข่อย
เอาสั่งคือยังอยู่
กระแตเขาบ่ได้ถือไป
นี่เนาะทุกคนตอนนี้เฮากะฮอดบ้านเป็น
ว้าววังเศร้าเจ้าก็ว่าวังมื้อ 35 ตัน
เขาตีเสา 30ค่ะมาเราว่า 35 เรา35
ที่เรียบร้อยแล้ว จักโมงหั่นนะ บ่จักโมงละ
35อันนี้บ่
ประมาณ
7:30
7:30เนาะทุกคน
อีต้นพวกข่อยทอดขี้เหือหอมมันคือน้องถามแน่อันนั้น
ฮอดบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคน
อัน ทหารเฮานี่มีบ่เมียเราผู้ซื้อพานบ่
แม่น
ซื้อพานเนาะ
แม่นเพิ่นเป็นหัวหน้า
ฮะ
เราเป็นหัวหน้าทหารแขวงนี่แหละเมียเราซื้อพานหั่นน่ะอายฮู้บ่
โอ้
ฮู้หวะ
ฐานแข็งของบ่ฮู้
โอ้ยคือว่าฮู้
พานได้เอ่ยอายฮู้ที่ว่าเมียเราซื้อพาน
ปาน
พาน
ปาน
ฟานเนาะ
จัก
เพิ่นมี
ชื่อร่อนชื่อพานสิบ่
แม่นแม่นฟานนี่แหละเมียเล่า
มีเมีย
โอ้ข้อยบ่ฮู้ล่ะ
พอดีว่าพี่น้องเพิ่นน่ะ
คันฮู้ชื่อ คันฮู้ชื่อผัวมันฮู้
เพิ่นเป็นหัวหน้า
บางเทื่อฮู้บ่จักคันฮู้ชื่อผัว
เพิ่นเป็นหัวหน้ากองพันเนาะ
โอ้คันหูซื้อผัวนี่แม่นหูแม่นบ่
เออบางเทื่อข้อยอาจจะฮู้เพราะว่าข้อยก็มีหมู่หลายคนอยู่ทหารแข็ง